นี่นะคะทะเบียนสมรสสรัญยูหมู่แก้วกนิภาพันธ์พืชเพนตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ยังไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสค้าอยู่ งงมาก
อุปัสสเวอเนกาอันตรายาติวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะรุตตรสเนอาสจาตานิสัสหัสเอวิสติสัตสหัสสานินามามิสิลสาหังเอตังธัมมังตสังฆังจา ทะเลนะนามามิหังสัมปาลานุภาเวนะหันตวาตาเวอุปัสสเวอเนกาอันตรายาติวินาสันตุอเส ส
น้องเปาครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเกิดกระแสสังคมมากมายเราเราอยากจะบอกอะไรกับสังคมและครอบครัวเราบ้าง
ครับผม เอ่อผมก่อนอื่นผมต้องกราบขอโทษทุกคนเลยครับขอโทษสังคมด้วยแล้วก็ขอโทษทางครอบครัวแล้วก็ ทางฝ่ายหญิงเลยครับ
ครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น น้องเปาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครเกี่ยวข้องใน เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย
ใช่ครับมันเป็นความผิดของผมคนเดียวครับ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับถ้าจะโทษใครหรืออะไรให้มาโทษที่ผมคนเดียวครับ
ครับ เอ่อสำหรับน้องที่เป็นเจ้าสาวในคลิปเนี่ย คือวันนี้เนี่ย กระแสสังคมค่อนข้างโจมตีหนักพอสมควรเรามีอะไรอยากจะบอกจะขอความเมตตาจากสังคมไหมฮะ
เอ่อก็จริงๆแล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดเพราะผมคนเดียวครับอยากให้มองมาพุ่งเป้ามาหาผมคนเดียวเพราะว่าผมมาเป็นคนผิดตั้งแต่เริ่มผมคนเดียวเลยคือทางฝ่ายอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลยครับ
เราจะกลับไปหาลูกหาเมียไหมพี่ถามจริง
ครับพี่ <laughs> มันมาถึงจุดนี้แล้วผมอยู่ขออยู่ตรงกลางดีกว่าครับ
อืมอืมอืมแต่ลูกนี่เรายังเรายังรักยังดูแลใช่ไหม
เนาะไม่อยากทำ
โอ้โห สุดสุด สุดสุด